จะมาพูดถึงเงินเฟ้อเงินเฟ้อตามทฤษฎีที่มานี่ได้ไปศึกษามาเงินเฟ้อหมายถึงภาวะเศรษฐกิจที่ระดับราคาสินค้าและบริการมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือถ้าพิจารณาจากค่าของเงินเงินเฟ้อคือ เศรษฐกิจที่ค่าเงินมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้การจะซื้อของชิ้นเดิมนั้นต้องใช้เงินมากกว่าเดิม แปลง่ายๆอีกแบบก็คือของแพงขึ้นนั่นเอง ตัวอย่างแบบง่ายๆเลยคือเมื่อก่อนมานี่มีเงิน 40 บาท ตอนเด็กๆก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินคนเดียวได้ตั้ง4ชามพุงกางเลย แต่ตอนนี้เรื่องมันเศร้าขอตังเยอะๆฮือฮือราคาก๋วยเตี๋ยวได้ขยับราคาขึ้นตามน้ำหนักของมานี่ทีขีดล่างขีดล่างขีดล่างทีกลายเป็น 40 บาทเฉยเลย ซื้อได้แค่ชามเดียวเองงงมานี่กินไม่อิ่ม ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอีก 30 ปีข้างหน้ามานี่ต้องอดกินก๋วยเตี๋ยวชามละ 40 บาทแน่เลยราคามันจะต้องขยับขึ้นแซงน้ำหนักมานี่